Hi everyone, after a long day at work, let's release tension and recharge our body. Ready? Let's go. Starting with a child pose, stretch arm forward on the mat, relax forehead, relieve lower back tension. เริ่มผ่อนคลายด้วยท่าเด็กหมอบนะคะ ยืดแขนยืดหลังยาวๆ หายใจเข้า ผ่อนตัวลงบนเสื่อโยคะนะคะ ท่านี้ช่วยยืดคลายแผ่นหลังนะคะ See spinal twists. New arm across torso. Other arm support twist look over shoulder. Stretch back and shoulder, improve posture. นั่งพับขาชาวญี่ปุ่นนะคะ แขนเหยียดข้ามตัว แขนอีกข้างประคองค่ะ หันหน้าไปฝั่งตรงข้ามข้างชนไหล่ ไม่เกร็งบ่าไหล่นะคะ ท่านี้ช่วยยืดข้อบ่าไหล่ได้ดีเลยค่ะ Varasana chest opener. Place your hands on the floor behind you. Place your hands into the floor. Lift your hips and open the chest. ท่าวาราสนะนะคะ วางมือกับพื้นด้านหลัง มือดันพื้น ยกสะโพก แล้วก็เปิดอก ศีรษะทิ้งลงสบายนะคะ ท่านี้เหมาะมากสำหรับคนนั่งนาน ช่วยยืดแผ่นหลังค่ะ แก้อาการไหล่ห่อ มาสู่ท่าโปรดค่ะ Cat Cow มาจายาสนะ Inhale, open chest, drop belly. Exhale, roll spine, gaze to navel.
หายใจเข้าแอนอกผ่อนหลังนะคะ แล้วก็หายใจออกโก่งหลังมองสะดือ Loosen your back, shoulder and neck. Relieve office tension. ท่านี้ช่วยคลายหลังไหล่และก็คอ คลายความตึงจากการนั่งนานค่ะ Walking and downward facing dog. Start in tabletop pose. Hands on the shoulder, knees on the hips. Slowly lift your knees so your chest come closer to them. Then straighten one leg at a time to move into walk the dog. Then slowly straighten both legs so your feet touch the floor. Keep your spine long and chest open. Move to downward dog. ท่านี้เริ่มจากการวางมือตรงไหล่ เข่าวางตรงสะโพก และค่อยๆ ยกเข่าลอยให้หน้าอกใกล้กับเข่าค่ะ จากนั้นค่อยๆ เหยียดขาทีละข้างเพื่อทำท่า walk the dog ก่อน หลังจากนั้นค่อยเหยียดขา เท้าติดพื้น มือกางนิ้วให้กว้าง ดันพื้นยืดหลังให้ยาวนะคะ Dragon pose. Step one foot forward. Sink hips, stretch hip flexor. ก้าวเท้าหน้า ตั้งฉาก ย่อตัวยืดสะโพก ปรับลมหายใจ พยายามเชิดอก เงยหน้า ท่านี้นะคะช่วยคลายสะโพกที่นั่งนาน ช่วยเลือดลมไหลเวียนดีขึ้นค่ะ Side plank with leg lift variation. Lift hips, stack feet, raise hand and look at the finger, core engage. ตัวตั้งตรงก่อนนะคะท่านี้ขาข้างหนึ่งตั้งฉากอีกข้างหนึ่งขนานกับพื้น ยกสะโพก มือข้างหนึ่งกับขาที่ขนาน วางมือดันพื้น แขนอีกข้างบิดจากด้านข้างหมุนขึ้นด้านบน ชี้ฟ้า ตามองตามนิ้วมือค่ะ Mermaid pose. Sit with the one leg bent at 90 in front and the other leg extend straight on the floor behind. Back hand hold the back foot. Lift chest, gaze forward. It helps open hips, chest, strengthen spine, increase leg flexibility, improve balance. ขาหน้าตั้งฉากนะคะ ขาหลังราบ มือจับส้นเท้า ยืดอก ท่านี้นะช่วยเปิดสะโพก อก ยืดหลัง ฝึกสมดุลค่ะ Next is pigeon pose. Place your front knee behind your hands, pointing outward. Extend it another leg straight back. Square your hips and fold forward. If comfortable, breathe deeply and relax. ท่า Pigeon Pose นะคะ ให้วางเข่าไว้ที่ข้างหลังมือ หัวเข่านี่หันออกด้านข้างนะคะ เหยียดขาอีกข้างหนึ่งไปด้านหลัง ปรับสะโพกให้ตั้งตรง ก้มตัวลงนิดหน่อยถ้าสบายนะคะ ถ้าก้มลงไม่ได้หมดเนี่ยก็ให้ใช้แขนตั้งฉากได้นะคะ และพยายามหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนคลายค่ะ Cow face twist. Cross leg, twist side to side, lengthen spine, open shoulder and hips together. ไขว้ขาท่าหน้าวัวค่ะ พนมมือกลางอก บิดตัวเอาศอกขัดเข่าที่อยู่ด้านบน ท่านี้นี่ช่วยยืดสะโพก คลายความตึงตรงไหล่บ่าแล้วก็หลังนะคะ Knee drop twist. Lie down, knees to one side, arms open, relax. นอนลงค่ะ ท่านี้ง่ายๆเลย บิดเข่าลงข้างตัว แขนกางออกนะคะ คลายหลัง ผ่อนคลายสะโพกหลังจากการนั่งนาน ท่านี้พยายามกางขาให้กว้างกว่าสะโพกนิดหน่อยนะคะ Bridge pose. Lie on your back with knees bent, feet hip width apart. Place your arms alongside your body. Slowly lift your hips, engaging your lower, middle, and upper back.
Clasp your hands together and tuck them under your body for support. It helps for relax your back, strengthen glutes and core. ท่า bridge pose นะคะ ตั้งเข่าวางเท้าเท่าแนวสะโพก ยกสะโพกขึ้น เปิดหน้าอกผ่อนคลายคอ เอามือประสานไว้ใต้ลำตัว ไม่เกร็งบ่าไหล่นะคะ Rocking baby pose. Grab feet, rock side to side, massage your lower back. นอนราบดึงเข่ามากอดที่หน้าอกค่ะ ยกตัวซ้ายขวาคลายหลังล่างเบาๆนะคะ And now sit comfortably. Close eye, smile to yourself. Thank you your body. ส่งท้ายด้วยการนั่งที่สงบแล้วก็ยิ้มให้กับตัวเอง ขอบคุณร่างกายและใจของวันนี้นะคะ Remember your body love you when you move mindfully. If you enjoy this flow, follow more daily yoga. ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตาม Be in Love with Cara ไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ